สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของ เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวจากญี่ปุ่นครับ หลังจากที่ย้ายมาครับ ย้ายมาจากคอนซาโดเลซัปโปโร มิดฟิลด์วัย 29 ปี ซึ่งที่อยู่ที่ซัปโปโรครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เคยติดถึง 11 นักเตะยอดเยี่ยมของเจลีกครับ ในปี 2018 ทำให้หลายฝ่ายคาดหวังครับ กับการย้ายมาเล่นให้ฟรอนตาเล่ในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเจ้าตัวครับ ได้ลงสนามในเกมลีกเพียงแค่ 16 นัดเท่านั้นครับ ทำผลงานไปแค่ 2 แอสซิสต์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่แฟนบอลทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่นคาดหวังเอาไว้ แถมเจ้าตัวยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนหลายครั้งครับในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ดาวเตะทีมชาติไทยรู้สึกว่ามันเป็นฤดูกาลที่น่าผิดหวังสำหรับตัวเองมากครับ เพราะตั้งเป้าเอาไว้สูงครับ ว่าจะคว้าแชมป์เจลีกกับทีมฟรอนตาเล่ทันทีที่ย้ายมา ปีที่แล้วและฤดูกาลที่แล้วหลายสิ่งไม่ได้เป็นตามที่คาดหมาย ส่วนในปีนี้ผมจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แทนที่จะไปโฟกัสกับผลงานในสนามเป็นหลัก แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งในเป้าหมายที่ผมต้องทำมันให้ได้ดีที่สุดก็คือการฝึกซ้อมในทุกวัน และมันจะส่งผลดีต่อการเล่นในสนามของผมต่อไป ดาวเตะทีมชาติไทยครับให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่น สำหรับคาวาซากิฟรอนตาเล่มีโปรแกรมนัดเปิดสนามเจลีกฤดูกาล 2023 กับการเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าครับ โยโกฮาม่า เอฟมารินอส ในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ รอติดตามเชียร์เจ ชนาธิปได้ครับ เจลีกกำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วครับ